สวัสดีครับวันนี้จะไปคิดดีๆมาแล้วครับวันนี้ผมจะมาทำกระทงโดยทำจากขนมปังแบบสวยๆด้วยนะครับเนี่ย
ครับ ครับ
จะทำได้ไงนะ มันจะต้องใช้ขนมปังนี้สี่แผ่นนะครับ
ครับ ขั้นแรก
ขั้นแรกเอาช้อนเตรียม
อืม อย่าพึ่งค่ะ ขั้นแรก ระวังมือ หั่นเป็นยังไงคะ หั่นเป็นสามเหลี่ยม อ่า ขั้นแรกหั่นเป็นสามเหลี่ยม โอเค เดี๋ยวแม่ช่วยเอามือออกดีๆ โอเค จะได้เป็น
ต้องอยู่กับผู้ใหญ่ด้วยนะครับถ้าใช้ของมีคม
ครับ ถ้าได้ปุ๊บทำยังไงเอ่ย
อ่าเดี๋ยว
ใช้อะไร
ใช้อันนี้มา
ใช้ช้อนกดอะไรคะ
กด
กดปลาย เพราะว่าเราจะพับใช่ไหมคะ
ปลาย ตุ่มตุ่มตุ่ม
อืม
ตุ่มตุ่ม ตุ่มนิวเคลียร์ตุ่ม
อ่า แล้วก็ทาเลยค่ะ
ตืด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  ถ้า
อืม
ปุ้ย โอ้ยมาเกตา เกตาดานินนะ
ไข่ขาวช่วยอะไรคะ
ช่วยยึด
ช่วยยึด มันติดกันง่ายขึ้นใช่ไหม
ติดกันง่ายมากๆ
อืม
ไม่ใช่ง่ายขึ้นปกตินะครับ ง่ายมากๆเลย
โอเค อ่ะ ลองจับจีบดูสิ ช่วยกันจับจีบดูสิ เจแปนหมุนเข้ามา อุ้ย เจแปนหมุนเข้ามา โอเค เจแปนหมุนเข้ามาอีก
ฮะที่เป็น
โอ้ย เจแปนทำได้แล้วนี่ โอเค อ่ะ เจแปนทีนี้ทำไงต่อ ทีนี้ทำไงต่อคะ
ทีนี้ก็เอาไม้จิ้มฟัน
เอาเลยคะ เอาไม้ทำอะไร
มาเสียบเลย
มาเสียบเลย
ฉี
สูงขึ้นมานิดนึงลูก
ฉี
สูงขึ้นมานิดนึง
หญิง
เอามาอีกไม้นึง สูงขึ้นมานิดนึง
อืม
อืม โอเค
อืมอืมอืม
อ่ะเราโชว์หน่อยซิเป็นยังไง
นี่ครับ
ไหน
ไปนะ
ของก็จะเป็นจีบแบบนี้นะคะ
มันตีบ
อ่า โอเค อ่าทำต่อค่ะ
อืม
ทำต่อค่ะ
ผมกำลังทากาวตรง
<laughs> ทาอะไร
ทานี้ไป
เออ ไข่ขาว
แม่แม่ผมพูดเกาผมก็พูดตามว่าเกา
อ่า โอเค อ่าทำถึงไหนแล้วอธิบายสิ
แม่ครับ อันนี้ผมทำถึงอันนี้นะครับแต่ว่า แต่ว่าเมมโมรี่ไม่เตรียมอาจจะอัดคลิปไม่สำเร็จนะครับ
<laughs> อ่า ชั้นที่สองต้องทา ต้องทาไข่ขาวข้างบน นี่ ทาไข่ขาว ข้างบน ใช่ไหมคะ ต้องทาข้างบนนะคะ ทุกคน อ่ะ ใส่เข้าไปดิ อืม อืม ทาไข่ขาวทุกคนเลย โอ้ กดกดค่ะ อ่ะ จากนั้นปุ๊บ ทา ทาอีกค่ะ ทาก่อนไหมคะ ทาก่อนไหมคะ ช่วยกัน อ่ะ พับเข้ามานิดนึง โอเค เป็นยังไง เป็นยังไงสวยไหม
ฉวย
สวย อ่ะทาไข่ขาวอีกฝั่งนี้
ฉวย
ทาไข่ขาวเยอะๆครับ
มันฉวยมากเลย มันฉวยมากเลย
ฝีมือใคร
ฝีมือแม่
ฝีมือแม่หรือฝีมือเจแปน
ทีเจแปน
อืม ทาอีกลูก ทาไข่ขาวเยอะ
เนาะผมทำเสียงหวานนะครับ
ๆ ครับ แม่เพิ่มให้นิดนึง
ได้ยังครับคุณแม่
อ่า ได้ไหม
ได้แล้
โอเค อ่ะ
วระวังไม้จิ้มฟันปาก
อ่า วาง มดเริ่มมาแล้ว อ่ะ กดนิดนึง กดนิดนึง
มดมันไม่ได้มาหาเรา
นี่ไงมด
ไหนอะ
นี่ไง มาสุดท้ายใจมันแม่จะได้นี่
ดิวดิดิวดิดิวดิดิวเมื่อเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ครับอย่างกับอมยิ้มผมอยากกิน
มาดิ อืม โอเค ทีนี้มาดูที่คุณทำไว้สิ อ่ะ โชว์หน่อย เป็นยังไงทีนี้เอาอะไร
ผม
เอาตัวนี้มาใส่ข้างใน เอาระบายก่อน
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใส่อันนี้ก่อน
ก็ก็ระบายแล้วไง
โอ้ย อย่างนี้
ทำแบบไหนก็ไม่ได้จุ่มเอาเลย
ว้า โชว์นี่เป็นยังไงตกลงสวยไหมนี่
สวยไหม
สวยไหมทุกคน งานฝีมือเจแปน
เดดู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 เสร็จแล้วเอาไปอบเตาอบครับ
โอเคปะ
ขนมปังจะไปเอาจากเตาอบแล้วจะไปจะระบายสีครับ
ครับ
ต้องไปสีผสมอาหารเท่านั้นนะครับเดี๋ยวปลาของเขาตายเดี๋ยวเราต้องหาซื้อปลาของเขาอีก
<laughs> โอเค อ่ะ เทลงมาในนี้ค่ะ
เท
ครึ่งหนึ่งก่อน อ่ะ พอ โอเค ถ้าไม่พอเราค่อยใส่ใหม่ อืม ไหนดูซิ อู้ของเจแปน
แม่ครับเอาน้ำมา
ใส่ได้เลย อ่ะ ทาระบายเลย
ตุ้ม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 ให้มันออกเป็นสีเหลือง
อืม เกสรไม่เอาสีอื่นไหม หรือเหลืองเหมือนกัน อืม นี่กำลังระบายเลย อืม
ทุ่งกุลาร้องไห้
อืม
มันไม่ใช่สีแดง
แดงไหมนั่นน่ะ
ไม่
มันสีอะไรถ้าไม่ใช่สีแดง
มันคือสีดำ
ว้า
ป้าเราจะไปพูดจริง
อืม
แม่มันเป็นสีม่วง
อืม
มันเป็นสีม่วงแม่ดู นี่ สีม่วงไหมนี่ ต่อไปผมจะเอาดอกไม้จริงมา ใส่นะครับ อันนี้ก็
โอ้โห
ปักตรงนี้
อืม
ส่วนอันนี้มาปลอกตรงนี้
ตรงนี้
เสียงใหญ่หน่อย
เสียงใหญ่หน่อย
ก็แม่ผมบอกให้เสียงใหญ่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เสียงเล็กละ กลายเป็นเสียงเล็กอีกละโอ้
เนาะ
ทำไงคะ
Yo,
โอ
what's up?
้
Hey yo, what's up, guys?
อืม
ว่าแม่เข้าใจคำว่า what's up ไหม
ไม่เข้าใจเลย
What's up? What's up ก็คือสวัสดี
อืม
แต่เป็นคำแบบเทพ
ยากไหมเจแปน ยากไหมทำกระทงให้ปลาเนี่ย ยากไหมลูก
ยาก
อืม
แต่มันมีประโยชน์
อืม มีประโยชน์ ยากแต่มันมีประโยชน์ใช่ไหมคะ ปลาก็จะกินได้ใช่ไหม
อืมอืมอืม แล้วก็กองสิบ
โอ
เอ็นโก
้
วิซิซิเฮติวงโก อานกองมาเฮติวงโก พิซิฮังเดติวง โด ตะตุงโด โต ตะตุง ตู อากากองซิมาเฮ อินโน โกโก ซิซิมาเฮ นิโนโก อากากองมา โน โก ฟิซิแม่ไม่ใช่จะแปลว่ายิ่งยาวยิ่งสวยไม่ดูนะ
จริงเหรอลูก
อีว่ามาเหมือนพญานาคไหม
อืม
สวยไหม
ครับ
สวยไหมไม่คิดว่า
ครับ สวยครับ ไหนดูสิ
ปูดู
โอ
อาเก
้
คงซิมา
โอ้
เสร็จแล้วครับของเจแปน
ลอยกระทงกัน กระทงไม่ได้หลงทางมีแต่ฉันนี่แหละหลงเธออยากจะชวนมาลอยข้างๆเธอจะว่างมาลอยด้วยกันไหมกระทงเราจะไม่หลงทางเพราะคนข้างๆไม่เคยหลงใครกระทงก็แค่หลงทางส่วนคนข้างๆหลงรักหมดใจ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  ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกัน ลอยกระทงกัน